สำหรับ ท่านผอ.กลุ่ม ท่านรองผอ.เขต แล้วก็ท่านผอ.เขตนะครับ ในการ จะตรวจ ลงนาม บันทึกเสนอนะครับ ขั้นแรกนะครับคือต้อง เข้ามาที่ AMSS ของเรานะครับ ซึ่งสามารถเข้าได้ทาง โน้ตบุ๊กคอม พี ซี หรือว่าจะเข้าทางมือถือหรือ แท็บเล็ตก็ได้นะครับ พอล็อกอินเข้ามานะครับ ถ้ามีบันทึกเสนอรอลงความเห็นนะครับ จะมีแจ้งเตือนขึ้นมาเป็น มีบันทึกข้อความรอลงความเห็นสั่งการอยู่นะครับ แบบนี้สามารถกด จิ้มเข้าไปเลยได้เลยครับ หรือว่า จะไปดูที่ เมนูบันทึกข้อความนะครับ กดเข้ามาครับ แล้วก็มาเลือกตรงคำว่าลงความเห็นสั่งการนะครับ สำหรับบันทึกเสนอที่มาถึงเรา จะขึ้นสัญลักษณ์ new ตรงนี้นะครับ แล้วเราสามารถตรวจสอบได้ที่ ข้อความที่บอกว่าลงความเห็นสั่งการตรงขวามือสุดนะครับ ที่เป็นขึ้นเป็นสีส้มๆนี้ครับ เราสามารถกดเข้าไปได้เลยครับ พอกดเข้าไปก็จะปรากฏ บันทึกเสนอที่เสนอมานะครับ ก็จะมาจากกลุ่มไหนวันที่เท่าไหร่ เรื่องอะไร แล้วก็เขาสิ่งที่ผู้ปฏิบัติงานแนบมานะครับ จะเป็นบันทึก บันทึกตัวที่ ผู้ปฏิบัติงานแนบมานะครับ เราสามารถ ตรวจสอบ บันทึกนี้ได้นะครับ ให้ยึดให้ยึดตัวบันทึกที่แนบมาเป็นหลักนะครับ ว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีหนังสือนำส่งที่แนบมาด้วย เราสามารถ จิ้มดูได้ครับ กดที่สิ่งที่ส่งมาด้วยนี่ครับ ก็จะเห็น ว่า ตัวหนังสือเป็นยังไงนะครับ หรือเรื่องที่เขาแนบมาเราสะกดได้ครับ แล้วก็จะมีเนื้อหาที่ บันทึกเสนอ แล้วก็ ข้อความนี้มาจากบันทึกข้อความนี้มาจากใครนะครับ ใครเป็นคนเสนอ ทีนี้มาถึง ตัว บันทึกความเห็นสั่งการนะครับ จะมีให้เราเลือกว่า เราท่าน ผอ.จะ เสนอต่อ ถ้าสมมติว่าจะเสนอต่อไปที่ ท่านรอง ผู้อำนวยการ เขตหรือว่าท่านรอง ผู้อำนวยการเขตจะสั่งการไปที่ อาจจะสั่งการลงมา หรือว่าส่งต่อไปยัง ท่านผอ.เขตนะครับ ก็สามารถ กดเลือกได้ตรงเรียนเสนอใครนะครับ ถ้าเป็นผู้อำนวยการกลุ่มก็ สามารถส่งไปที่รองที่ดูแลกลุ่มของเรานะครับ พร้อมกับ <coughs> เลือกว่า จะให้สั่งการว่ายังไงนะครับ เพื่อโปรดทราบเพื่อพิจารณาหรือว่าจะพิมพ์ข้อความตรงนี้ได้ครับ พอถ้าเสร็จแล้วก็กดบันทึกได้เลยครับ ถ้ากดบันทึกเสร็จ จะมีข้อสั่งการขึ้นมาใน ระบบบันทึกออนไลน์ของเราขึ้นมาอย่างนี้ครับ แบบข้างล่างนี้นะครับ ทีนี้เรากลับมาดูข้อความอื่นๆได้ครับว่า มีบันทึกข้อความอื่นหรือเปล่า และสำหรับ ท่านผู้อำนวยการกลุ่มแต่ละกลุ่มนะครับ ถ้า สมมุติว่า บันทึกที่ทางบุคลากรของเราที่ทางเจ้าหน้าที่ของเราส่งขึ้นมา มีข้อผิดพลาดที่ต้องแก้ไขนะครับ ที่ต้องให้กลับไปแก้ไข ผู้อำนวยการกลุ่ม ไม่ต้องกดบันทึกตรงนี้นะครับ ให้ แจ้งกลับไปที่ผู้ ผู้ปฏิบัติงานคนนั้นเลยนะครับ อาจจะแจ้งผ่าน ผ่านไลน์หรืออาจจะแจ้งด้วย ปากเปล่าของเรานะครับ แต่ว่าไม่ต้องกดในระบบครับ ไม่ต้องกด <coughs> ยอมรับในระบบนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดกดไปแล้วอ่ะ คนที่ปฏิบัติงาน จะไม่สามารถ จะไม่สามารถ ลบได้แล้วนะครับ จะขึ้นสถานะเป็นกำลังดำเนินการอยู่ แต่ถ้าท่านผู้อำนวยการกลุ่มไม่กดตรงนี้ แต่กลับไปแจ้งแจ้งกลับไปให้แก้ไข ตรงนี้ก็สามารถคนที่ปฏิบัติงาน ในการเสนอบันทึกนี้ก็สามารถกลับไป <coughs> ลบได้นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาของอผอ.กลุ่มนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็สั่งการไปก็สมมติอันนี้ผมส่งต่อไปแล้ว ทีนี้ผม ลองเข้าด้วย ไอ ดี ของท่าน ผู้เอ้ยรองผู้อำนวยการนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเป็นท่านรองผู้อำนวยการ ก็จะมีข้อความขึ้นมาอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ให้กด ไปที่คำว่ามีบันทึกข้อความลง ความเห็นสั่งการนะครับ ก็จะพบว่า มีรายการที่เข้ามา จากใครเป็นคนบันทึกเข้ามานะครับ แล้วก็ ให้ลงความเห็นตรงนี้นะครับ ท่านรองผู้อำนวยการก็สามารถอ่าน เนื้อหาของบันทึกได้เหมือนกันนะครับ แล้วทีนี้ ก็ต้องมาเลือก ต่อไปว่าจะเสนอต่อผู้อำนวยการ หรือว่าจะสั่งการ หนังสือนั้นจบไปเลยในครั้งนี้นะครับ <coughs> อาจจะสั่งการ ด้วยการปฏิบัติหน้าที่ <coughs> ปฏิบัติราชการแทน หรือว่า ถ้าเป็นการรักษาราชการแทนก็สั่งการด้วยการรักษาราชการแทนนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้น ก็ถ้าจะเสนอท่านผอ.ก็จะเป็นเสนอต่อผู้อำนวยการตรงนี้นะครับ ก็เราเลือกแล้วก็มีข้อสั่งการอะไรเพิ่มตรงนี้ก็ใส่ไปได้เลยครับ หรือว่าถ้าเราจะสั่งการให้จบ หนังสือเกษียณหนังสืออันนี้ไปได้เลยก็คือสามารถสั่งไปได้เลยครับว่าทราบ อนุญาตหรืออนุมัติ อนุมัติ แล้วก็ ดำเนินการ หรือว่าจะใส่เพิ่มก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการบันทึก บันทึกก็จะพบว่า ข้อสั่งการก็จะปรากฏมาดังนี้นะครับ สำหรับท่านผู้อำนวยการเขต พื้นที่ของเราก็ อาจจะคล้ายๆกันครับแต่ว่า จะ ไม่มีเสนอต่อแล้วจะมีสั่งการ สั่งการด้วย อะไรนะครับจะมีสั่งการ จะมีข้อสั่งการขึ้นมาคล้ายๆกับเมนูของท่านรองนี้ครับ อันนี้ก็ถือว่า เมื่อสั่งการเสร็จสมมติว่าท่านรองสั่งการเสร็จ ผู้ปฏิบัติงานก็จะสามารถนำ ไปปฏิบัติได้แล้วครับ กลับมาดูที่หน้าของผู้ปฏิบัติงานนะครับ ก็จะมาดูรายงาน ที่พบครับก็จะพบว่า ในบันทึกที่ส่งไป เมื่อสักครู่นะครับ ก็จะขึ้นเป็นสีเขียว เราก็สามารถมาดูรายละเอียดได้แล้วว่า สมมติว่าเป็นท่านรองลงนามแทน นะครับ ก็หลังจากนั้นก็ นำ ลายเซ็นของท่านรอง ไปวางใน หนังสือนำส่งได้เลยครับแล้วก็ออกจดหมายออกเลขทะเบียนส่ง ไปยังโรงเรียนต่างๆได้เลยครับ